หนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเมียฉัน
พี่น้องเอ้ย หลับกันหรือยัง หลับกันแล้วเหรอคะ งั้นดิฉันขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เอาตื่น ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงเพราะพวกเราทั้งหลาย ตื่นยังคะ ดิฉันไม่อยากมาเวลานี้เลยอะ มาปลุกท่านหรือเปล่าเนี่ย และเวลานี้เนี่ยวันก่อนพูดอยู่รู้จำได้ใช่ไหม ยิงกันตรงสะพานหัวช้างอ่ะ โอ้โห วันนี้หวังว่ากาดช่วยดูประตูหลังด้วยนะคะ ช่วยดูประตูหลังให้ดิฉันด้วยนะคะว่าด้านหลังนี่ ชอบใจ พี่น้องที่ชมอยู่ทางบลูสกายล่ะคะตื่นหรือยังคะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะวันนี้วันครูค่ะ คุณครูมีของขวัญชิ้นพิเศษอย่าตกใจนะคะวันนี้ คุณครู จะพูดว่าไงดีอะ เป็นสิ่งที่ท่าน ที่อยู่ทางบ้านและในที่เวทีปทุมวันแห่งนี้ อาจจะของขึ้นและโมโหเพราะว่าครูได้เชิญ ลุงกำนันได้เชิญค่ะ คุณครูก็ขอบอกว่าเดี๋ยวคุณครูขอสัมภาษณ์เอง ผู้หญิงที่ท่านอยากเจอมากๆและท่านมาเพราะเขาคนนี้แหละผู้หญิงคนนี้ รู้หรือยังใคร อย่าตกใจนะขอกาด ด้านหน้าเวทีหน่อยค่ะอย่าปาขวดน้ำขึ้นมาเด็ดขาดนะคะพี่น้อง อย่าเป่านกหวีดไล่เขานะคะเอาแค่มือตบพอ ถ้า อดีตผู้นำคนนี้ นี่ซีเรียสนะคะ ขึ้นเวทีปทุมวันดิฉันสัมภาษณ์5 นาทีพอเพราะลุงกำนันได้เชิญ ดิฉันขอรับผิดชอบเอง ขอร้องนะคะว่า เขาก็เอากาดของเขามาเหมือนกันถ้ามีการ ปาอะไรขึ้นมาทันทีเดี๋ยวมันจะชุลมุนจลาจลฉะนั้นอย่าปาขวดน้ำเด็ดขาดนะครับพี่น้อง เอาแค่มือตบอย่างเดียวนกหวีดไม่ต้อง ผู้หญิงที่เราอยากจะเจอก็คือที่เราชอบว่าเขาเป็นนางโพย อ่านโพย คุณตกใจไหมเนี่ยว่าวันนี้คุณครูมา วันนี้คุณครูไม่ต้องปราศัยจะสัมภาษณ์อย่างเดียวแทนพี่น้อง ทุกคนที่เป็นคนไทยที่รักชาติ ขอร้องนะคะอย่าให้เกิดจลาจลกาดทุกคนพร้อมนะคะ กาดพร้อมนะคะ ฉะนั้น เขาจะใช้เวลากับเราประมาณ 5-10 นาทีมาบอกความในใจลุงกำนันให้ดิฉันรับผิดชอบช่วงนี้สัมภาษณ์สดๆอดีต นายกรัฐมนตรีรักษาการปัจจุบันนะคะที่เรา อยากจะฟังผู้หญิงคนนี้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เพราะลุงกำนันบอกว่าครูลิลลี่เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว เพราะถ้าเกิด ให้พิธีกรชาย ก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องให้เจ๊ปองเดี๋ยวเจ๊ปองของขึ้น นะคะก็เอาคนกลางแล้วกันนะคะ ดิฉันอาศัยเป็นคนกลางโอเคไหมคะ แหมเมื่อกี้ของขึ้นมานิดนึงที่ลาดพร้าว เข้ามาใน Facebook ของดิฉัน ใครก็ไม่รู้ ถามว่าคุณครู ขึ้นไปบ่อยๆไอ้เวทีม็อบพวกเนี้ยอยากเป็นกบฏเหรอ ดิฉันก็ตอบง่ายๆสั้นๆว่าไม่ได้อยากเป็นกบฏหรอกแต่คิดแล้วไม่เป็นกระบืออย่างพวกเธอดีกว่า และยังไม่จบนะคงเป็นฝ่ายที่ไม่หวังดีและม็อบเนี้ยกระเทยขึ้นทุกเวทีเลยกระเทยเยอะจังเลย เป็นกระเทยก็ไม่เสียชาติเกิดเหมือนเกิดมาเป็นกะ อันนี้เราไม่พูดนะคะคงเข้าใจนะคะ คนเราอย่าตัดสินว่าเกิดมาเป็นอะไร ตัดสินว่าทำอะไรดีกว่าและวันนี้ดิฉัน ไม่รู้ว่าทางกาดเราจะแน่นหนา กาดทุกท่านหลังเวทีและด้านข้างนะคะอย่าให้จลาจลนะคะเพราะเขาก็เอากาดมา100ชีวิต เพราะว่าเขาก็กลัวว่า คนของเขาอาจจะได้รับอันตรายแต่ใช้เวลาแค่10 นาทีนะคะ ขอเชิญพบกับ ผู้หญิงที่มวลมหาประชาชนอยากพบขอเชิญค่ะอดีต พี่มาทำอะไรคะ พี่เป็นใครคะ
เป็นการ์ดของท่านครับ
แล้วตอนขึ้นมาไม่ได้เชิญ
ก็ต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนไม่งั้นท่านขึ้นมาไม่ได้ เป็นหน้าที่ของดิฉันนะครับ
แล้วกลัวอะไรท่านของพี่นี่กลัวอะไรอ่ะ
อ้าวเกิดมีอะไร ขึ้นมาแล้วจะทำยังไงแต่จริงๆแล้วท่านไม่กลัวอะไรหรอกเพราะว่าท่านด้านเหลือล้นทนเหลือหลายเหลือเกิน
โอ้ย
ท่านได้เป็น
ด้าน
brand ambassador แล้วนะด้านเหลือล้นทนเหลือหลายหน้าถีบเหมือนจักรยานเฟสสันเลยล่ะ
ที่ว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ยไม่ต้องใช้แป้งใช่ไหมใช้คอนกรีดใช่ไหม
ถูกต้อง
กลัวอะไรถามจริงกลัวอะไรท่านของ
อ้าว ท่านจะมาที่นี่ท่านก็ต้องมาส่องดูก่อนเพราะปกติว่าเดี๋ยวจะมีอะไรส่องท่านมาอย่างเงี้ยไม่น่ากลัวเหรอ
ที่นี่ไม่มี sniper นะคะพี่
ไม่กลัวเป็นเลเซอร์อ่ะท่านกลัวเพราะว่าท่านผูกขาดกับวุฒิศักดิ์คลินิกท่านกลัวเลเซอร์ที่อื่น
อ๋อเหรอ โอ้โห ที่นี่เราเป็นม็อบมวลชนปัญญาชนหนึ่งสมองก็สองมือ
แต่ท่านไม่มีนี่
อ๋อฮะอีกทีสิคะ เจ้านายของพี่นี่คือไม่มีอะไรนะคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
พวกเรามาเนี่ยมีหนึ่งสมองก็สองมือ
ท่านไม่มี
เอาจริงดิ
จริงสิ
แล้วเป็นเจ้านายพี่ได้ยังไงคะพี่เป็นกาดแล้วเขาเป็นเจ้านาย ดูกาดยังมีสมองมากกว่านะคะ
ไม่งั้นจะเป็นกาดได้เหรอกาดเขาต้องมีสมอง
อ๋อเหรอ
นายกไม่ต้องมี
อ๋อเหรอคะ ฉะนั้นขอเชิญพบกับ ท่าน ที่เป็นผู้หญิงอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยตอนนี้รักษาการเชิญเลยค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหญิงทั้งชายระดมกันออกมา
สวัสดีค่ะท่าน
เดือนพฤษภาอุดมการณ์หาญกล้าระดม
จำได้ไหมคะ ท่านขา
ขา
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เวทีของกปปส.มวลมหาประชาชนขอเสียงนกหวีดและมือตบดังๆ
เดี๋ยวก่อน
กลัวอะไรคะท่าน
กลัวนกหวีดจาก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อีท เดี๋ยวก่อนทอมคนที่ได้นกหวีดทองคำอยู่หรือเปล่าเนี่ยกลัวนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ค่ะท่านขา
ไม่อยู่เหรอ
ท่านไม่ต้องกลัวพวกเรามามือเปล่า
งั้นขอแนะนำตัวก่อนนะ
เชิญท่านเป็นคนจังหวัดไหนที่ไหนพวกเราอยากรู้จักปากของท่านจริงๆ
ชื่อ นางพลอยค่ะ
ชื่อนางโพย
ชื่อนางพลอยค่ะ แล้วก็มาจากอำเภอกำแพงแสนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะท่านขา
ท่านคะท่าน
เอ้า อิหนุ่ยมันส่งโพยช้า
กำแพงแสนดิฉันว่านครปฐมนะคะท่านขา
อ๋อเหรอ ใช่สันกำแพง
แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วก็หน้าตาท่านถ้าเป็นเชียงใหม่เหมาะกับกำแพงดินค่ะ
โอ้ย นี่แหละถึงได้ดีใจกับพวกเธอ
ทำไมล่ะคะท่าน
ที่เธอเป็นกระเทยเธอมีกะเดียว
แล้วท่านมีกี่กะ
เจอสองกะเลยค่ะ
สองกะอะไรบ้าง
กระบือกับกะหรี่รวมกันค่ะ
โอ้ดิฉันไม่ได้พูดท่านยอมรับตัวเองเหรอคะ
ไปบางที่เขาก็ด่ากระบือ ดูบูสกาย นางปองมาเรียกกะหรี่ทุกวันเลยอ่ะ
โอ้โหพี่ปองตบปากฉีกเลยพูดตรงใจไม่ใช่ค่ะท่านขา
แล้วก็มาไล่ไล่ไล่
นี่
อุตส่าห์ทำงานทำการตั้งเยอะแยะแล้วอ่ะ
ทำงานที่ไหนท่านเวลาเขาประชุมสภาท่านก็ไม่เข้าอภิปรายท่านท่านก็ให้คนอื่นตอบวันๆได้แต่เที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ
จำเป็นเพราะว่าเราเนี่ยถือเป็นทูตเข้าใจไหมคะแต่ก่อนจะออกไปทำงานนอกประเทศฉันทำงานในประเทศก่อน
ชอบไปเหลือเกินในต่างจังหวัดไปเพื่อ
อ้าวอย่างเช่นไปรณรงค์ให้ประชาชนปลูกหญ้าแพรกเพื่อกันดินถล่ม
ดิฉันว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะถ้าปลูกกันดินถล่มเขาเรียกว่าหญ้าอะไรคะพี่น้อง หญ้า อะไรคะ หญ้าแฝก
หญ้าอะไร อ๋อเหรอ
อย่างท่านนี่ต้องเจอไม้หน้าแฝกนะคะเนี่ยไม้คมแฝก
ไม่ใช่ท่านกำลังสับสนวันนี้วันครูท่านไปเอาหญ้าแพรกกับดอกมะเขือไปไหว้ครูท่านเลยงงอยู่
อ๋ อ
หญ้าแพรก
แล้วนี่
หญ้าแฝกค่ะท่านขา
วันก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปสิงห์บุรี
ไปทำไมคะท่าน
ก็ ไปช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม
อุ้ยเมื่อ2 ปีก่อนยังเตี้ยวเอาอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ก็ไปให้เขาเอาหินเนี่ยไปถมทะเลที่สิงห์บุรีล่ะ
สิงห์บุรีมีทะเลเหรอคะท่าน
เอาไม่มีเหรอ
โอ้ยตายแล้วเจ้านายคุณนี่อะไรอ่ะกาด
เจ้านายมองการไกลอีกหน่อยน้ำท่วมบ่อยๆทะเลก็ถึงสิงห์บุรีเอง
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
นี่แต่จะบอกให้นะ
อะยังไง
ที่สิงห์บุรีเนี่ย เค้กปลาช่อนอร่อย มาก3 หน
อ๋อเหมือนอะไรกิ้วกิ้วทีทามใช่ไหมคะต้องพูดยังไงคะเนี่ย
ก็เราก็บอกอร่อยสามอร่อยมาก3 หนแทนที่จะพูดอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากพูดทำไมตั้ง3 ทีโง่
อุยตายแล้ว ครูลิลลี่โดนด่าว่าโง่แต่ท่านน่ะควรกินปลาเยอะๆนะคะจะได้ฉลาดบ้าง
อุ้ยนี่กินไปแล้วหมดไป2 สะพานปลาได้แค่นี้แหละเพราะตอนที่เกิดมาเนี่ยแม่เล่าให้ฟัง
ทำไมล่ะคะ แม่เล่าให้ท่านฟังว่า
พยาบาลตรวจร่างกายทันทีที่คลอดพยาบาลตกใจมาก
ตกใจว่า
พยาบาลบอก ท่านคะ ลูกท่าน ลืมหยิบสมองมาจากท้องแม่ค่ะ
มิน่าล่ะวันนี้ท่านเลยมาไขความข้องใจให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชน
แต่บัดนี้มีแล้ว
มีแล้วเหรอคะ
ใช่มีสมองแล้ว
และข้างในมีในสมองมันมีอะไรบ้างอะคะ
มันไม่ใช่สมองที่ทำจากเนื้อเยื่อนะ
ไอ้อย่างพวกเราที่เป็นเนื้อเยื่อนะรอยหยัก
ถูกต้อง
และของท่าน
เป็นสมองที่ทำจากขี้เรื่อยล่ะจะบอกให้
เอวัง
ทุกคืนนี้เวลานอนนะ
ถ้านอนเป็นยังไงท่าน
นอนตะแคงไม่ได้เลย
ทำไมล่ะคะ
ต้องนอนหงายตลอดเลย
นอนหงายเพื่อ
ใช่เพราะนอนตะแคงขี้เลื่อยไหลออกจากหัว
ไอ้พูดเรื่องนอนนอนเนี่ยไอ้ท่านอนของท่านคุ้นๆนะเหมือนที่โรงแรมอะไรสักอย่างใช่ไหมคะท่าน
อย่าพูดสิคุณดาวพูดโรงแรมไม่ได้คันขึ้นมาทันทีเลยนะ
แหม
อุ้ยท่าน
ถ้าพูดเรื่องโรงแรมน่ะ
คันเป็นด้วยเหรอคะ
โอ้โห ตัวหมามุ้ยแพ้เลยนะ
โอ้สีมาหรอท่านเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เข้าใจไหมต้องเห็นใจนะ
ทำไมล่ะคะ
คนมันมีโรคประจำตัวเข้าใจหรือเปล่า
โรคประจำตัวโรคอะไรคะท่านเป็นโรค
โรคฮิสทีเรีย
ฮีสทีเรีย โอ๊ย
เป็นโรคเดียวกับหมาพันธุ์เทอเรียเหรอคะ
ไม่ใช่
ฮิสทีเรียนี่คืออะไร
โลกนี้ร่างกายบางส่วนต้องมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาถ้าห่างหายไปมันแห้งครั้งสุดท้ายที่มาลดีฟเนี่ยมันตั้งนานแล้วว่าม็อบก็ไม่ไปสักทีแห้งจนจะฝืดอยู่แล้วว่า
อ๋อท่านต้องการมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
อากาศมันเย็น
อ๋อ โอ้
เนี่ย ที่ราชประสงค์ก็มีม็อบ
อ่าฮะ
แล้วโฟร์ซีซั่นก็อยู่แถวนั้นนะไปลำบากจะบอกว5ก็เสือกไปรู้ไปเห็นนะก็ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วว่า
ก็หลังทำเนียบดีไหมคะท่าน
ทำเนียบก็เข้าไม่ได้อีคปทมันเยอะ
เออเนาะ
เนี่ยก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยนะอยากไปแล้ว
ถามจริงๆเถอะ เมื่อไหร่จะไปสักทีพวกเราก็เหนื่อยมา70 กว่าวันนะ
ไปไม่ได้อีนางกระบังลมมันไม่ให้ไป
กระบังลมไข่คุ้นๆ
ที่มันอยู่บ้านจันทร์ส่องหมาน่ะ
อ๋อเขาเป็นมีศักดิ์เป็นพี่ของท่านนะคะ
นั่นแหละตอนนี้ก็เลย ไป ล่องไปล่องมา จังหวัดที่อยากไปก็ไม่ได้ไปแล้ว
จังหวัดอะไรที่อยากไป
ก็ตอนนี้เนี่ยพวกคนใต้เขาต่อต้านมากเลยอยากไปจังหวัดหาดใหญ่ก็ไม่ได้ไป
เฮ้ย สงขลาค่ะท่านเด็กป.6 ยังรู้เลย
ไม่ใช่เหรอ
จังหวัดสงขลาอำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โอ้ยงั้น
ท่านยกฐานะ
ฉันไปต่างประเทศก็ได้
ประเทศอะไรที่ชอบไป
ชอบไปประเทศซิดนีย์
อุตายกรรม ประเทศออสเตรเลียค่ะท่านขา เมืองซิดนีย์
ทำหน้าที่เป็นทูตเข้าใจไหม
นี่ทูตหรือยมมาทูตกันแน่
เป็นทูตไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ของแต่ละบ้านแต่ละเมือง
ได้ข่าวว่า
อย่างไปมาเลเซียเนี่ย
ใครคะ
ไปพบกับประธานาธิบดีมาเลมาด้วยล่ะ
นายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่เหรอ
ประธานาธิบดีเนี่ย
ท่านคะลืมอีกแล้ว
นึกว่า ไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกับพี่ชายฉันเหรอ
ประธานาธิบดีเนี่ยพี่ชายท่านอยากเป็น
ใช่มันบอกอย่างนั้นนะ
อ๋อพี่ชายท่านอยากเป็นประธานาธิบดี โอ้แล้ว
ก็เลยมีแต่คำว่าประธานาธิบดีอยู่ในหัวนี่เดี๋ยวก่อน
อ่าฮะ
ไปยุโรปเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ไปพบใครคะที่
ได้พบกับโป๊ปที่เขาเรียกสันตะปาปาน่ะ
อีกครั้งสิคะอะไรนะ
สันตะปาปา
สันตะปาปาพูดเป็นนี่คะ
ใช่สิ
ไปพบที่ประเทศไหนคะ
ไปเจอกันที่นครรัฐอิตาลีล่ะ
อิตาลีมันเป็นประเทศนะคะท่านเฮ้ยคุณ
ว่าไงคะ
นายคุณต้องทานอะไรสักอย่างนะที่เป็นบำรุงสมองหน่อยนะคะ
เขาทานไป2สะพานปลาแล้วนะ
ดิฉันให้ห
ช่วยไม่ได้
มดอ่าวไทยเลยค่ะ
นี่และจะบอกให้นะ
ว่า
วันนั้นเนี่ยเข้าไปใน Facebook
ฮะ
คิดว่าคนไทยโง่กว่าฉันอีก
ทำไมคิดว่าคนไทยโง่
เพราะว่า ฉันไปเที่ยวที่อุทยาน
อ่าฮะ
ที่อุทยานก็เขียนว่า เสือสิงห์กระทิง ฉันก็ไปยืนอยู่ข้างๆเนี่ย พอไปยืนอยู่ข้างๆใน Facebook มันอ่านเสือสิงกระทิงแรดมันไม่มีแรดนะแล้วมันอ่านอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
ใช่เขาต้องอ่านว่าเสือสิงกระทิงเฮีย
อ้าว
ตกลงลูกน้องท่านนี่ก็ไว้ใจไม่ได้
ไม่
นี่
คือป้ายมันมีแค่3 คำเองเสือสิงกระทิงฉันก็ไปยืนเตะท่าถ่าย ไอ้เฟซบุ๊กมันเขียนเสือสิงกระทิงแรด
ไม่รู้เรื่อง
โอ้ มีแค่3 คำเองเนาะ
ไม่รู้เรื่องพวกนั้นไม่รู้เรื่อง
นี่ตกลงริ้วล้อบริวารท่านไว้ใจไม่ได้สักคนนะคะเนี่ย
มันก็เป็นนิสัยมันอย่างนี้แหละ
คนรอบตัวท่านเนี่ยท่านรู้ไหมไว้ใจไม่ได้เลย
มันไว้ใจได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าดีใจอ่ะ อยากมีขี้ข้า
อยากมีขี้ข้าทำไมถึงอยากมีขี้ข้า
เอ้าก็จะได้จิกหัวมันใช้ได้ไง
โอ้ยจิกจนไม่เหลือผัวให้ใช้แล้ว
ใช่
บางคนจิกจนไม่มีผมแล้ว
มีอยู่คนหนึ่งนะ จิกมันใช้จนหัวมันล้านหมดแล้วคุณโสพงษ์องค์การเรียกมันว่าไอ้หำหลับอ่ะ
ท่านไปว่าบริวารท่านได้ยังไง มีอีกคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจพวกเรามานาน
อะไรคะ
ทำไมชอบอ้างว่ามาจากการเลือกตั้งและมาจากการเสียงส่วนใหญ่ตลอดเวลา
เอ้าก็มาจากการเลือกตั้งจริงๆเสียเยอะจริงๆที่ฉันเล่าให้ฟังนะ
ว่าเราว่าอ่ะ
พี่ชายฉันน่ะเขาทำให้ฉันได้รับการเลือกตั้งจากเสียงข้างมาก นี่กกต.เขาก็ซื้อ ผู้ว่าเขาก็ซื้อ
เขาซื้ออะไรมั่งคะท่าน
ผู้กำกับเขาก็ซื้อ
อ่าฮะ
อุ้ยเขาซื้อเยอะนี่จะบอกให้นะถ้าเขาไม่เสียเงิน500,000ไปจ่ายเงินค่ากินข้าวนักร้องนะเขาจะซื้อฉันเยอะกว่านี้อีกจะบอกให้รู้ด้วย
โอ้ เงินนี่มันซื้อได้ทุกอย่างจริงเหรอท่าน
ใช่จริงๆนี่แต่อย่างนี้นะอยู่กันไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวก็จะไปแล้วแต่จะได้ตำแหน่งนายกเหมือนเดิมนี่กำลังเลือกอยู่เนี่ยมี2
อย่าดู
สมาคมเขาจะให้ไป
สมาคมอะไรบ้างคะ
สมาคมอันหนึ่งเนี่ยเป็นสมาคมมะม่วง
อ่าฮะ
อีกสมาคมหนึ่งเนี่ยเป็นสมาคมปลาเลือกไม่ถูกอ่ะ
เอคิดว่า
มันเหมือนกันทั้งสองสมาคมเลยนะคะ
สมาคมมะม่วงอ่ะสมาคมปลาคิดว่าน่าจะเป็นมะม่วงอะไรคะ มะม่วง
นั่นไง
และปลาเหรอปลา ชาวบ้านยังรู้เลยท่าน
คือมันมีคำว่าแรดเนี่ยต่อท้ายมะม่วงกับปลาคือบังเอิญชอบคำนี้มากเลยเลือกไม่ถูกว่าจะไปอยู่สมาคมไหนดี
ท่านสมาคมอาหารแห่งประเทศไทยเขาเชิญท่านอยู่ เป็นผงอย่างหนึ่งเอาท่านไปผัดนะคะ
อ๋อ
ผงวิเศษนิยมเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะผงชูชีพไม่ใช่พี่น้องคิดเองแล้วกัน
นี่ ถ้าจะเรียกอย่างนั้นเนี่ย เขาได้สตังค์นะคะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าคนทำตัวงั้นเขาได้สตังค์นะคะ
แล้วอย่างท่านไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อันนี้การกุศลตลอด เพราะว่าท่านทำบุญไงทำบุญด้วยข้าวเป็นเศรษฐีทำบุญด้วยเป็นนางฟ้า
อีกทีสิคะอีกทีสิคะ
ทำบุญด้วยข้าวเป็นเศรษฐี
ทำบุญด้วยข้าวเป็นเศรษฐี
ทำบุญด้วยของดีแล้วเป็นนางฟ้า
ทำบุญด้วย อ๋อ
เข้าใจแล้วยังเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันฝืดเต็มทีแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ไม่นานหรอก ให้ม็อบเขาได้กลับบ้านกลับช่องกำลังจะไปตัดสินใจเดี๋ยวจะใช้สมองอันน้อยนิดที่ทำจากขี้เลื่อยเลือกเอาว่าจะไปเป็นนายกสมาคมมะม่วงแรดหรือว่าป่าแรดดีเพราะชอบทั้งสองสมาคมเลยตรงที่มันมีคำว่าแรดนี่แหละไปแล้วนะ
ขอเสียงปรบมือดร.เสรีวงษ์มณฑาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ